ฮะโกนี่เล่นตลกอยู่ที่ดอนซักนี่แม่เลยลบพลือละคืนนี้ ฮะ อยู่วงไหนก็อยู่วงลูกพายแม่เลย เออ อะไรแม่จำไม่ได้เหรอไอ้ดวงจันทร์ สุวรรณีวันที่ว่าผมพาเธอก็ไปกินข้าวที่บ้านนั่นแม่พอกินข้าวเสร็จทีนี้มันตดนั่น
มันแน่ เฮ้อะไรวะตดกันนะ
เออคนนั้นแหละคนที่ว่าปากแดงแปลบแม่เออเอออะไรเอออะไรก็ อ๋อแม่อะไรกับลูกพายอยู่ จันจันแม่ขอสายดิน้อง เหรอ
พี่บี
ครับ
เอ็นเวลาโทรศัพท์หน่อยมากลางล่างพี่บีรับไอโย
ไอ้นู่ได้เนี่ยน้องโทรศัพท์แต่ตอนนี้ปีบ้าแล้ว
จัน อะไรกับแม่ก่อนตอนนึงแม่โทรตังไกลจากพัทลุงนู้
พี่โต้ง
ฮะ
บอกแม่ว่าวันนี้หนุ่ยคาย
ฮัลโหล แม่เหรอ
ไม่ต้องรับ
ดวงจันทร์ลูกพายแม่แม่บายแม่เออวันนี้ไม่รู้ไปกินขนมจีนเจ้าหน่อยน้ำแกงบูดขี้รั่วตายแล้ว ฮะ จัน แม่บอกว่าถ้าน้องขี้รั่วให้กินยอดจุมโพ